อันยองอันยองอันยองยองเซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจ๊เองเนาะโอเค มาดูในรอบบ่ายสองวันนี้นิดนึงค่ะพี่ชิปสมวยหัวคิดค่ะมาแจ้งเกมโจ๊กเกอร์ไว้สี่เกม พี พี สี่เกม แล้วก็โจ๊กเกอร์สี่เกมค่ะอ่าก็มีเกมอิม Lucky Neko หรืออีแมวนรกค่ะ มาอยู่ในช่วง Lucky Time ด้วยเนาะโอเคมันใกล้หมดเวลาแล้วแหละเออเดี๋ยวเจ๊จะมาลองเล่นเกมแมวเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้เล่นมาหลายวันแล้วเนาะไปเล่นแต่เกมแปะเกมอื่นเนาะโอเค มาดูซิว่าคนคนอื่นเขาไปแตกเกมอะไรมาบ้างจ้ะเออ ก็มีอ่านี่ไงเกมแปะก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะในกลุ่ม อืมโอ้โหคูณยี่สิบไข่ดอกไปถึงได้ไงคะเนี่ยอืมโอ้ยนี่ก็มีเมื่อกี้เห็นมีคนเล่นเนี่ยกานิชาเนาะเออก็ไปแตกมาเยอะอยู่นะเออในกลุ่มใครที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะ ก็มีเพื่อนๆมาบอกว่าเกมไหนมันแจกเกมไหนมันแตกหรือเกมไหนมันแบบเกลืออยู่เนาะเออแล้วก็แบบวิธีการเล่นเล่นยังไงกดยังไงกดเทอร์โบหรือไม่กดเทอร์โบหรือว่าเล่นแบบสูตรไหนเนาะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะในกลุ่ม Lucky Time ของเราเนาะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจอีกรอบเนาะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าเกม Lucky Neko อีต้าแมวเหมียงมันจะเป็นยังไงคะวันนี้เนาะโอเค ไปกันเลยค่ะ อ่ะมาค่ะ กับเกมอีแมวนรกเนาะเอาทุนมาที่แปดร้อยบาทจ้ะ เออมาลอง bet ห้าดูก่อนเนาะสักสิบหมุนค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามันจะคำนวณคำนวณหรือเปล่า ถ้ามันไม่คำนวณเราค่อยเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเออสวยค่ะพัดดอกนี้ฟรับ นิ่งค่ะเอ้ยนิ่งค่ะนิ่งค่ะ อืม มาเพิ่มเป็นสัก สามสิบหมุนเนาะลองดูกันหน่อยค่ะ ว่ามันจะคำนงคำนวณไหมเอ่ยอีดอกเอ้ยพอค่ะแบบนี้พอค่ะเอ้ยไม่ไหวค่ะอ่ะ ต้องเพิ่มแล้วค่ะแบบนี้เออกดมือดีกว่าค่ะ อืม อย่านิ่งค่ะมาหน่อย เฮ้ย Lucky Time ค่ะ Lucky Time ค่ะ เออดอกนี้ สวยจ้าสามสิบหกบาท อืมต่อเนื่องไปครับ ขอสิบช่องสามค่ะโอ้โห ไม่ลงมาให้ค่ะ อ่ะ มาเพิ่ม bet ซะหน่อยเนาะ อ่าเป็น อืมสักยี่สิบดีกว่าเนาะ โอเคเป็นยี่สิบดีกว่าเนาะโอเคค่ะ มาลองดู bet ยี่สิบกันก่อนเนาะเผื่อมันจัดดีโอ้ยสวยค่ะดอกนี้ พัดอือเป็นสิบสวยมีวายเชื่อมครับต่อเนื่องโอ้โหสวยค่ะ ยาวๆไปเลยค่ะคิ้วฟรับ สวยจ้าสวยค่ะพัดคอพัด เฮ้ยพัดลมสิพัดลมโอ้ยดอกนี้ฟรับ เอ้ยโอเคพอขึ้น bet สูงสูงอุ้ยอีแมวทองฟรับ สามร้อยยี่สิบบาทค่ะมึงเอ้ยโอ้ย เคไม่ลงมาให้ช่องสองเนาะ แตกมาสามร้อยเก้าสิบสองบาทแตกนอกจ้ามา auto แล้วค่ะ ขี้เกียจกดแล้วเนาะอึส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 อุ้ย เบาค่ะ เฮ้ยพอ auto แล้วมันไม่ค่อยคำนวณอ่ะ เอ้ยดอกนี้สวยค่ะฟรับ โอ้โหหนึ่งร้อยแปดบาทต่อเนื่องไหม เข้าฟรีให้ก็ดีนะไม่มีเลยนะเออเพิ่มค่ะ เอ้ยอีแมวมันชอบ bet สูงค่ะอย่างที่เจ๊เคยบอกไปก่อนหน้านี้เนาะเล่นวันก่อน มา ต่อเนื่องมา เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละว่า ไม่คำนวณเลยค่ะ นั่นไงโอ้ยดอกนี้สวยค่ะ เฮ้ยเหนื่อยใจอุ้ย ครับเจ็ดสิบสองบาทยังเบาค่ะอุ้ยต่อเนื่องสวยค่ะ มาจ้ามีไวเชื่อมเคแบบนี้ฟรับเข้าไปค่ะ โอ้โหสามร้อยยี่สิบสี่บาทต่อเนื่อง สี่ร้อยห้าบาทค่ะเป็นไงล่ะคะพอขึ้นไปสูงสวยแบบนี้แหละ อึสโอ้โหเจ็ดสิบสองบาทสวยต่อเนื่อง เฮ้ยพอขึ้นไปสูงแล้วมัน work นะอย่างที่บอกเสมอเนาะกับเกมอีต้าแมวเหมียวนะดูสิ ขึ้นไปสูงแล้วแบบมาดีค่ะบอกเลยอืม อ่า พอชมนิดชมหน่อยเริ่มนิ่งค่ะไปค่ะ bet สี่สิบอย่านิ่งค่ะอย่านิ่ง อย่านิ่งโอ๊ยโอ๊ยอย่าดูดค่ะดูดแล้วค่ะ เออเอา ไม่ยอมเลิกค่ะไม่เลิกค่ะเป็นไงล่ะคะ สวยจ้ะอืมเอาเข้าไปต่อเนื่องมาโอ๊ยสวยจ้า อึสอือไม่เข้าฟรีให้เลยเนาะ มาเผื่อจะเข้าฟรี bet ห้าสิบใครดอก มาจ้ะ เอาหน่อย อย่านิ่ง อย่าเกล็บโอ้โหยดูมึงโอ้ยดอกนี้ อืมร้อยสามสิบบาท โอ้ยต่อเนื่องสวยค่ะอีกเจ็ดสิบฟราบเข้าไปโอ้โหเคช่องหนึ่งหายไปไหนเอ่ย อืม ไม่มีทีท่ามันจะเข้าฟรีเลยค่ะอีดอก มาอุ้ยดอกนี้โอ้โห หกร้อยบาทค่ะกูบอกเลย bet สี่สิบจ้าอืมเอาสวยค่ะ มาต่อเนื่องไปเลยค่ะ อึสอย่าสั่นโอ้ยมาสามตัว ขาดไปตัวหนึ่งเนาะ ก็ยังคำนวณดีอยู่นะเอาจริงอ่ะพอ bet สูง มันคำนวณดีอุ้ยดูสิ อืม พอ bet สูงคำนวณดีกว่านะจริงๆอยากลองซื้อมากเลยอ่ะ อืมดูซะหน่อยอึสโอ้ยพัดสวยค่ะ เออ มา ขอลองซื้อดูหน่อยเนาะมา bet สัก bet สิบดูก่อนนะ มาค่ะถ้าหมดก็ไม่เป็นไรเนาะ มันก็ถือว่าขาดทุนไม่เยอะนะถ้ามันไม่ได้กำไร แต่ถ้า ถ้าได้กำไรก็ถือว่าโชคดีใครดอก แต่ดูท่าละ น่าจะ แก้วใครดอกเออเอาเข้าไป อือหือเจ็ดสิบสองบาทอุ้ยต่อเนื่องสวยค่ะเก้าสิบหกบาท อ่า รู้สึกว่าอาทิตย์เนี้ย เผลอๆว่าแมวมันซื้อแล้วดีนะเพราะก่อนหน้านี้ที่ซื้อก็ดีอยู่นะ เออพอชบฟับเข้าไปค่ะสี่สิบแปดบาทโอ้โห มันดีจริงหรือเปล่าอีดอกโอ้โห ขาดทุนอยู่นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยขนาดนี้ก็ ห้าร้อยค่ะอีดอกเออเป็นไงล่ะ ยับค่ะยับจ้ายับจ้าแม่เปล่าสวยอือหือร้อยแปดสิบเก้าบาทเอ้ย แหมไม่มี combo ให้ กูก็นึกดีใจค่ะอีดอก อ่ะ ตามมูลสุดท้ายค่ะ ปรับ สวยจ้า ซูชิมา โอ้โห สวยงามตามสั่งอ่ะ โอ้โห ไป สวยจ้า ต่อต่อเนื่องไปเลย เอ้ย นั่นไง นั่นไงล่ะ เก้าร้อยสี่สิบเก้าบาทแล้วค่ะ กำไรแล้วค่ะ มาจ้ะ ต่อเนื่องมาค่ะ ปรับเข้าไปค่ะ มีไหม โอ้โห เอาเข้าไป โอ้โห หมุนสุดท้ายค่ะ เอา โอ้โห มึงเอ้ย ต่อเนื่องไหมค่ะ ต่อเนื่องไปยาวๆค่ะ เค เอ้ย อย่าบอกนะเขาฟรีให้นะ อย่าบอกนะ ฟรับ ฟรับ อื้อหือ แหม อีดอก กูก็นึกว่าจะเข้าฟรีให้ค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็กำไรแล้วค่ะ อืม เท่าไหร่คะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองบาทค่ะ โอเคเลยค่ะ อืม ขอปัดเศษนิดนึงได้ปะ ปัดเศษนิดนึงค่ะ เอ้ย ต่อเนื่องค่ะ เค ฟรับ เอ้ย พอขอปัดเศษแล้วมึงเข้าไม่หยุดค่ะ เออ สวยค่ะ อืม มา ขอปัดเศษนิดนึงนะ ให้มันแบบ ทวนๆเนาะ เออ เอา อุ้ย มึงเอ้ย ห้าสิบสี่บาท เอาเข้าไปค่ะ สวยจ้า เออ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้องปัดเศษแล้วเนาะ ได้กำไรแล้ว ได้เอาทุนมาที่แปดร้อยบาท ได้มา สองพันสี่ร้อยบาท เออ ถ้าซื้อ เจ็ดร้อยห้าสิบ หรือว่า ไม่ดีกว่าเนาะ พอแล้วค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ ได้กำไรมาเท่าไหร่เนี่ย ก็แปดร้อยได้มา สองพันสี่ร้อย อ่ะ อย่างที่เจ๊บอกเสมอเนาะ ถ้าได้กำไรแล้วก็เลิกค่ะ ไม่ต้องไปฝืนเล่นเนาะ เออ ก็ อ่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจเจ๊ด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บายค่ะ